วัดโสธรวรารามวรวิหารเดิมชื่อว่าวัดหงส์สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพุทธโสธรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของฉะเชิงเทราเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น ปางสมาธิหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหกห้า เมตรสูง หนึ่งจุดเก้าแปด เมตรฝีมือช่างล้านช้าง ตามตำนานเล่าว่าหลวงพ่อพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปหล่อสำริดปางสมาธิ หน้าตักกว้างศอกเศษมีรูปทรงสวยงามมากได้แสดงปาฏิหาริย์ลอยน้ำมาและมีผู้อัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ แต่พระสงฆ์ในวัดเกรงจะมีผู้มาลักพาไปจึงได้เอาปูนพอกเสริมหุ้มองค์เดิมไว้จนมีลักษณะที่เห็นในปัจจุบัน ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรมีมากเหลือที่จะเล่าสู่กันฟังให้หมดได้ เพราะหลวงพ่อโสธรเปรียบเสมือนเป็นต้นโพธิ์ไทยอันใหญ่ ให้สรรพสัตว์ได้พำนักอาศัยหลวงพ่อโสธรเป็นร่มใหญ่กางกั้นสัพภัยอันตราย ความเดือดร้อนลำเค็ญให้สรรพสัตว์ได้อยู่เย็นเป็นสุขเป็นแพวิเศษพยาบาลผู้อาพาธให้หายขาดไม่กลับคืน เป็นสรณะที่พึ่งพิงของหมู่บริษัทที่ถูกภัยคุกคาม เป็นนิธิบ่อบุญกุศลของทายกทายิกาผู้ใฝ่หาบุญกุศล ความศักดิ์สิทธิ์ทางด้าน ค้าขายรุ่งเรือง ปัดเป่าโรคา